เก่งยัง ทางนี้
น้องอยากกินขนม ขอดูขนมหน่อยค่ะ นี่นี่เอามาให้ฝนเอาให้ฝน
เอาให้กินแล้วก็ลูบมือ
มาคุยมา หวัดดีก่อนเร็วลูก หวัดดีก่อนหวัดดี มือ
มาให้กูมั่ง
มือ หวัดดี
มาสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อน
หวัดดีเร็วๆ หวัดดี เอาอย่ากัดกันสิ นี่ไง ออกแบบรองเท้าให้ใหม่ ซื้อ สี่ห้าคู่แล้ว กัดได้ขาดไปเลยกูอายเขากูใส่อย่างเงี้ย
เอาขออันนี้มึงกูขออันนึงให้กูอันนึง จะให้หมา มึงชอบกินขนมมึงไม่เอาขนม
หวัดดี ข้างนู้น ข้างนู้น high five ก่อน high five high five เออ เก่งมาก เอาไปหนึ่งอัน
ให้แล้วก็ลูบหัวเก่งมากลูก
อย่ากินเยอะ
อีห้าเนี่ยเลี้ยงแต่ขนม ให้กูอันหนึ่ง แต่ให้ปุ๋ยไม่ให้ปุ๋ย ที่ไม่กิน
ทำไมชอบกินขนมจังลูก ขนมมันไม่ดี
อ้าว